เรียนท่านประธานท่าน จันศรีฝ่ายลุยในตำบลบ้านแฮดประธานในพิธีดิฉัน นางสาวปัญชริกาหนองหานพิทักษ์ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลบ้านแฮดในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบคุณท่านจันศรีฝ่ายรุยนายกเทศมนตรีตำบลบ้านแฮดที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในกิจกรรมสานสัมพันธ์น้องพี่กีฬาสีภายในประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมสานสัมพันธ์น้องพี่กีฬาสีภายในประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของโรงเรียนเทศบาลบ้านแฮดและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลบ้านแฮดมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมร่วมกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สอง นักเรียนมีพัฒนาการที่ดีทางร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญา สาม เสริมสร้างความรักความสามัคคีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูทั้งผู้ปกครองและนักเรียนการแข่งขันกีฬาประกอบด้วยคณะสีสี่สี คือสีแดงสีเขียวสีเหลืองและสีฟ้าโดยมีกิจกรรมการเดินขบวนพาเหรดนักเรียน กิจกรรมเต้นประกอบเพลงการแข่งขันกีฬาเสริมทักษะ กีฬามหาสนุก กีฬาพื้นบ้านกีฬารวมครูผู้ปกครองและนักเรียนเพื่อให้การแข่งขันกีฬาบรรลุตามวัตถุประสงค์ดังที่กล่าวมาแล้วบัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลเลิกแล้วดิฉันใคร่ขอเรียนท่านจันศรีฝ่ายรุยนายกเทศมนตรีตำบลบ้านแฮดได้กล่าวเปิดโครงการสานสัมพันธ์น้องพี่กีฬาสีภายใน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นสิริมงคลและเป็นกำลังใจให้แก่นักกีฬาและผู้เกี่ยวข้องสืบไปขอเรียนเชิญค่ะ